โครงการเที่ยวนี้มีกำไรเที่ยวเมืองไทยไปกับสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคม มีจุดหมายอยู่ที่บ้านผางามรีสอร์ทซึ่งมีที่ตั้งอยู่ในเขตอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี และมีระยะทางห่างจากกรุงเทพมหานครเพียง200 กิโลเมตรเศษเท่านั้น พวกเรามาถึงบ้านผางามทันเวลาอาหารกลางวันพอดี แต่สายฝนที่โปรยปลายลงมานับแต่รถของพวกเราเข้าเขตอำเภอนาดี ยังคงตกตกหยุดหยุดอยู่ตลอดเวลา พวกเราจึงต้องใช้เวลาหลังอาหารกลางวันด้วยการฟังคุณบีหนึ่งในกลุ่มผู้บริหารบ้านผางาม อธิบายถึงกิจกรรมต่างๆที่พวกเราจะได้เข้าร่วมในช่วง3 วัน 2 คืนจากนี้ไป กิจกรรมต่างๆที่ทางบ้านผางามเตรียมไว้ต้อนรับพวกเรา ส่วนใหญ่เป็นกิจกรรมแบบสบายๆที่ไม่สาหัสสากรรจ์มากนัก เน้นที่ความสนุกสนานท้าทาย แต่ในบางจุดก็ต้องอาศัยพละกำลังและจิตใจที่เข้มแข็งเข้าช่วยจึงจะลุล่วง RopeChallenge คือกิจกรรมบนเส้นเชือกที่มีอยู่ทั้งสิ้น10 ฐาน เป็นการละเล่นที่มีไว้เพื่อเสริมสร้างให้ผู้เล่นได้พัฒนาศักยภาพของตนเองทั้งทางร่างกายและจิตใจ โดยในแต่ละฐานจะมีความหมายและประโยชน์ซ่อนเร้นไว้ในลักษณะที่แตกต่างกัน เช่นฐานที่2ชื่อด่านเจ้าแมงมุม จะให้ผู้เล่นเดินบนเส้นลวดโดยมีเพื่อนร่วมทีมอีก4 คนคอยดึงเชือกพยุงตัวไว้ ฐานนี้จะสอนให้ผู้เล่นพึ่งพาเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มีการวางแผนและการมอบหมายงานในหน้าที่ต่อคนอื่น
พร้อมครับ
ฐานที่5และ6ชื่อ คนที่ไว้ใจและสายใยสัมพันธ์ สองฐานนี้จะให้ผู้เล่นปิดตาและปล่อยตัวจากที่สูงเพื่อให้เพื่อนร่วมทีมคอยรับ จากนั้นจะอุ้มผ่านเส้นเชือกที่ถักไว้ ซึ่งฐานนี้จะเป็นการสร้างความรู้สึกให้ผู้เล่นได้รู้จักการไว้วางใจผู้อื่นเข้าใจผู้อื่น การเป็นผู้ให้และผู้รับที่ดี นอกจากนี้ก็จะมีฐานสำหรับฝึกเกี่ยวกับการทรงตัวการตัดสินใจ และฐานที่ผู้เล่นจะต้องใช้ความกล้าเอาชนะความกลัวเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับตนเอง
กางแขนเลยครับกางแขนเลยครับกางแขนกว้างๆ
Water Challenge เป็นกิจกรรมบนผิวน้ำ6ฐาน มีลักษณะคล้ายกับ Rope Challenge แต่ต่างกันก็ตรงที่ย้ายมาเล่นกันบนผิวน้ำเท่านั้น ซึ่งทางคุณบีบอกว่าที่จุดนี้ไม่ได้เน้นอะไรเป็นพิเศษ เพียงต้องการให้ผู้เล่นได้สนุกสนานกันเท่านั้น
โอ้ ครับพร้อมนะครับพี่ โอเคครับ
พวกเรามีเวลาอีกเล็กน้อยก่อนอาหารค่ำ จึงสบโอกาสทดลองเล่นลอยตัวบนเส้นลวดสลิงที่ถูกตั้งชื่อว่าผางามลอยฟ้า ซึ่งดูเหมือนจะเป็นกิจกรรมยอดฮิตของที่นี่ เพราะสังเกตเห็นมีคนมาต่อแถวรอคิวกันยาวเหยียด หลังอาหารค่ำพวกเราให้เวลากับการพักผ่อนด้วยเสียงดนตรีก่อนเข้านอน เพื่อรอรับกิจกรรมที่คุณบีบอกว่าจะหนักขึ้นในวันพรุ่งนี้